เพิ่งเสร็จนะครับร้อนๆเลยนะ อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
มีขาไก่กระดูกหมู
ครับ
เลือดหมู
โอ้โห
ร้อนๆทุกหม้อจ้า
ร้อนๆทุกหม้อนะรับประทานมากอันนี้อะไรครับ
นี่แกงฮังเลกระดูกหมูอ่อนกับ3ชั้น
แกงฮังเลนะฮะ
คล้ายๆมัสมั่นแต่ไม่มีกะทิ
ไม่มีกะทินะฮะ
จ้า
อันนี้ขายดีมากเลยนะฮะ
จ้า ทำสดใหม่ตลอดเลยค่ะ
ทำสดใหม่เลยนะครับ โอ้
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
ปลาช่อนร้อนๆจ้าปลาช่อนแท้ๆเลยจ้า
ใช้ปลาช่อนด้วยนะฮะ โอ้โห ครับผม ทุกเมนู
ทุกเมนู
40 บาทนะครับ
จ้า
นี่
ลองทานดูนะคะ
ครับ นี่ครับ มาครับมากินด้วยกันครับ กินครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านคนละปูนขนมจีนหม้อดินนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางร้านนะครับ ขนมจีนทางร้านนี่มีหลายอย่างมากเลยนะครับ พิกัดกับตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าด้านในมี น้ำยาอะไรบ้างนะครับหรือว่ามีอาหารอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ทางร้านก็จะมีนะครับน้ำเงี้ยว มีลาบนะครับ มีน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มนะครับ แกงฮังเลแกงโฮนะครับ นี่นะครับ มีข้าวซอยด้วยนะครับแกงเขียวหวาน น้ำยานี่ เป็นน้ำยาปลาช่อนนะครับน้ำยากะทินะครับ ก็น้ำยาก็กำลังทำเลยนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับน้ำยานะ นี่นะครับ เป็นน้ำยาปลาช่อนด้วยนะครับ
กะทิปลาช่อนแท้ๆจ้า
กะทิปลาช่อนนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับร้อนๆเลยนะ หลายอย่างมากนะครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
มีขาไก่กระดูกหมู
ครับ
เลือดหมู
โอ้โห
ร้อนๆทุกหม้อจ้า
ร้อนๆทุกหม้อน่ารับประทานมากอันนี้อะไรครับ
นี่แกงฮังเลกระดูกหมูอ่อนกับ3ชั้น
แกงฮังเลนะฮะ
คล้ายๆมัสมั่นแต่ไม่มีกะทิ
ไม่มีกะทินะฮะ
จ้า
อันนี้แหละครับ
นี่จะเป็นข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่นะครับ
จ้า
ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน่องไก่นะครับ
น่องไก่แล้วก็มีเส้นลวกแล้วก็เส้นกรอบ
ครับผม เส้นลวก ครับโอ้
เนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะมีเส้นลวกกับเส้นกรอบ
ครับ
แล้วก็จะมีน่องไก่
มีน่องไก่ด้วยเสิร์ฟพร้อมน่องไก่นะฮะ
จ้า
น่ารับประทานมากนะ
นี่เขียวหวานไก่จะขายดีมาก
อันนี้ขายดีมากเลยนะฮะ
จ้า ทำสดใหม่ตลอดเลยค่ะ
ทำสดใหม่เลยนะครับ โอ้
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
ปลาช่อนร้อนๆจ้าปลาช่อนแท้ๆเลยจ้า
ใช้ปลาช่อนด้วยนะฮะ โอ้โห ครับผม หาทานยากมากเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ขนมจีนน้ำพริก
โอ้ ทางร้านนี้เป็นขนมจีนน้ำพริกนะครับ
ขนมจีนน้ำพริกจ้า
โอ้
นี่จ้ะ
ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับร้อนๆเลยนะฮะร้านนี้
ทำใหม่ๆนี่น้ำพริกอ่อง
อันนี้พริกอ่องนะฮะ พริกอ่องนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะฮะ
จ้า
พันขึ้นเลยนะครับ
แล้วก็นี่ก็ขายดีผัดลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าว
เด็ด ผัดลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวนะครับ
จ้า
โอ้
มะพร้าวมาจากสวนเลย
อันนี้อุ่นไว้เป็นเตาเหรอครับ
เป็นเตาแล้วก็เป็นถ่านวิทยาศาสตร์อยู่ข้างล่าง
ฐานวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับโอ้โหมีอยู่
จ้า จะร้อนอยู่ตลอด
5 6 7 8 8เตาเหรอครับ
ไป3 4 5 6 7 8 9
9เตาโอ้โห
9
สุดยอดครับ
นี่10ห่อหมกปลาช่อน
อันนี้ห่อหมกปลาช่อนด้วยนะครับ
มีหนมใส่ไส้
10 เตา
แคบหมู
ผมใส่ไส้ด้วยนะฮะ
จ้า
แคบหมูทางด้านนี้เป็นผัก
เป็นผักบุฟเฟ่เติมได้เองเลยจ้า
ครับ หยิบตามอันนี้ได้เลยหยิบตามสบายเลยนะฮะโอ้
ได้หมดเลย ตามสบายค่ะใครชอบ
เรา 8-9อย่างเลยนะผัก ทุกอย่าง40 บาทนะครับ
หมดเติมตลอดเวลา
ครับ หมดเติมตลอดเวลานะครับบุฟเฟ่ผักไม่อั้นนะครับ ไข่ไก่นี่ฟองละ7 บาทนะฮะ
จ้า
ครับแล้วที่ร้านนี่ขายวันไหนบ้างนะฮะ
ขายเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนาะฮะ
จ้าวันธรรมดาก็จะทำงาน
ครับ
ส่วนมากทำงานเป็นส่วนใหญ่ทำงานออฟฟิศ
โอ้ ขายแค่2 วันเองนะฮะ
จ้า
โอ้ครับผม ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ก็มาทำที่นี่ก็8 โมงถึงบ่าย
8 โมง
2
โอ้
จ้า
ขาย8 โมงถึงบ่าย 2นะฮะประมาณนั้นนะ
เจ้า เจ้า
ถ้ามากันนั้นก็ปิดร้านใช่ไหมปิด
ทยอยเก็บ
พอเก็บเลย
ตลาดนี้จะเลิกไว
เลิกไวนะฮะโอ้ครับผม
ค่ะ เช้า 8 โมงถึงบ่าย
ก็มี
2
ครับมีวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดใช่ไหมฮะ
วันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับมาขายเหมือนกันนะครับวันหยุดนะครับเลิก
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะส่วนมากจะไม่ค่อยได้มา
ไม่ค่อยได้มานะฮะ
จะ
เราก็หยุดพักผ่อนนะฮะ
สุดจะเสาร์อาทิตย์นี่มาไม่พลาด
ครับไม่พลาด
จะขายอยู่ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์
โอเคนะฮะ
เจ้า
ในขายดีสุดนะครับที่ร้าน
ก็ดีก็เนี่ยน้ำเงี้ยวฮังเลข้าวซอยเขียวหวานน้ำยานี่ก็นี่หม้อที่สอง
ขายดีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
ทุกอย่าง น้ำพริกก็ขายดี
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวต้องลองชิมนะครับ โห
ทดลองชิมได้ชิมอะไรดีเมื่อวานชิมน้ำยา
ครับผม เมื่อวานนี้ชิมไปทุกอย่างนะฮะ
เขียวหวานยังไม่ได้ชิมเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อลองชิมเขียวหวานเนาะ
ครับเขียวหวานครับ
แล้วก็ไอ้ผัดลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าว
ครับ
จ้าเอาเป็นข้าวหรือเป็นขนมจีน
ได้ครับ เป็น ขนมจีนแล้วกันครับ
ขนมจีนเนาะ
ครับขนมจีน
เจียยุอีซินี่โฮชัยนะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะ
ราคานี่จานละเท่าไหร่นะฮะ
40 บาทค่ะ
40 บาทนะครับ
ผักเติมได้ทุกอย่างไม่อั้น
ผักเติมได้ทุกอย่าง ทุกเมนู
ทุกเมนู
40 บาทนะครับ
จ้า
นี่
ลองทานดูนะคะ
ครับ นี่ครับ แกงเขียวหวานไก่นะฮะ นี่อันนี้เป็น
ผัดลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าว
ผัดลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็น่ารับประทานเหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปชิมกันนะครับ อร่อยหรือเปล่า
เอาอะไรเสริมหน่อยไหม ให้ชิมน้ำพริกหนุ่ม
อ๋อมีเติมน้ำพริกหนุ่มให้ด้วยนะครับ
อยากกินอะไรบอกไม่ถูกเลย อยากกินสี่อย่างเลย
<laughs> สี่อย่างเลยนะครับ
ค่ะ
จัดหนักทุกวันอยู่แล้ว
จัดหนักทุกวันเลยนะ
ตอนอยู่ด้านนี้นะคะ
<laughs> มาทานบ่อยไหมครับร้านนี้
มาทุกเสาร์
ประจำครับ
ประจำเลย
อาทิตย์เลย
โอ้
ใช่ครับ
ลูกค้ากินน่ารักมาก
นี่ครับ <laughs> มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีไก่นะครับ มีเลือดไก่นะครับ มีเนื้อไก่นะครับ ประมาณนี้ มีข้อด้วยนะครับ ชิมกันนะครับ รสชาติจะเป็นไงน้ำแกงนะครับ
น้ำพริกอ่องฮังเลลาบ
รสชาติก็กลางๆนะครับ รสชาติกลางๆนะครับรสชาติ ก็สามารถปรุงเติมได้ก็จะมีเครื่องปรุงด้านนู้นนะครับมีน้ำปลามี พริกมีอะไรนะครับ ก็เติมได้เลยนะฮะ แต่รสชาติเข้มข้นนะ กินครับ
ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำค่ะ
อร่อยอร่อยครับ
เส้นเล็กค่ะ
ผักหน่อยนะ
หนึ่งถุงค่ะ เส้นเล็กน้ำ ไม่เผ็ด เล็กยำไม่เผ็ด
มาครับมากินด้วยกันครับ
จานใส่ไข่ให้ในหนัง
ผักครับ
แป๊บนึง แล้วพัดอ่ะกินอะไรก่อนว่ารส พริกไงแกงพริกอ่อง หมกอะไรอ่ะ
อร่อยครับ
ปลาช่อน พัดเขาอยากไปสมโซ
ยอดมะพร้าวอ่อนครับ
เนี่ยรอกับป้าปาเนี่ย
ก็จะมีไข่นะครับ
ไปซื้อพวกเมล็ดถั่วไปปลูก
ขายดีเหมือนกันเมนูนี้ครับ
แล้ว เอานี่ไปแวะป้าเบนก่อน พัดไม่ลงมาเลยเหรอ จะรอที่รถค่ะไม่กินข้าว
เดี๋ยวลองชิมมะพร้าวก่อนนะครับ
กินกันมาแล้ว
หวาน
มันตาย
อร่อยครับ
มีกี่คนอ่ะสี่ โอ้
กินปลากายก็อร่อยนะครับ
สวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มนะครับ
เหลว แล้วรอเดี๋ยวไป แกงไป แกง
ใส่ไข่ด้วยแล้วกันนะ ขนมจีนนะครับ อร่อยมากน้ำพริกอ่องอร่อยมาก ไม่ใช่น้ำพริกหนุ่ม เหนือแท้นะครับน้ำพริกนี้ครับ
เองโทรหารับไหม
อร่อยครับโดยรวม คุ้มค่าครับ40 บาท นี่อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะ
น้ำพริกอ่อง
นี่ครับ ใครที่ชอบอาหารเหนือนี่มาได้เลยครับร้านนี้ครับ
มีทั้งเหนือทั้งกลาง
ครับมีทั้งเหนือทั้งกลางเลยนะครับอร่อยครับอร่อยครับร้านนี้
ค่ะเฮีย
นี่ครับเฮียนี่2จานเลยนะครับ
เฮียมาทุกเสาร์อาทิตย์
<laughs> เอามา ครับผม
เอาน้ำยาหนึ่งแล้วก็แกงเขียวหวาน ใส่จานนะคะ ใช่ค่ะ ห้าชุดอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่จ้า ขอบคุณเจ้า
เอาน้ำยา
น้ำยาหนึ่งจาน
ค่ะแล้วก็เอาน้ำพริกกับน้ำยาหนึ่งจานค่ะ
รับอะไรดีคะ ไว้แวะมาอุดหนุนมาลองชิมได้นะจ๊ะทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ที่ตลาดน้ำวัดสะพานเจ้า
ครับ โอเคขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
8 โมงถึงบ่าย 2เจ้า
ขอบคุณพี่นี้มากเลยครับวันนี้ครับครับผมครับ
จ้าขอบคุณเจ้าไว้เชิญแวะมาอุดหนุนได้เจ้า
ครับผมสวัสดีครับ ครับครับครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับผม